เบอร์สองครูยศ ครูครูอัดนะครับอ่าเบอร์อะไรนะครับอ่าแล้วก็ เบอร์สิบเก้าสิบเก้านะครับครูเต็มนะครับอ่าครูจ๋าเบอร์สิบสามนะครับครูการเบอร์เจ็ดนะครับอ่า ครูยพัฒน์นะครับเบอร์สิบแปดนะครับนี่ ลองเป้ก็มานะครับอ่าไม่รู้ว่าอยู่ในสนามหรือเปล่านะครับ ขอบคุณนะครับนี่พี่ชายครับพี่พรครับไม่ธรรมดารถตู้ทึบของเรานี่ก็เดินทั้งคืนเหมือนกัน ดูความเรียบร้อยกลัวว่าฝนจะตกหรือไม่ ครับสำหรับทีมนะครับ ที เอ็น เอ นะครับอยู่ในชุดเสื้อสี นะครับ เขียวนะครับอ่อนๆนะครับกางเกงสีดำถุงเท้าดำนะครับส่วนครูโพทองนะครับอยู่ในชุดเสื้อสี นะครับทองนะครับ เปิดมาทำไงโอ้โห ลูกนี้โอ้โหไม่ธรรมดาครับสุดยอดครับ ทีเชอร์แจ็คครับนี่ไม่ธรรมดาลูกครึ่งครับเนี่ยลูกครึ่งครับอ่างทองขอนแก่นครับทีเชอร์แจ็ค ใช่ไหมครับอ๋อไม่ใช่เหรอ อ่ามาดูครับลูกนี้ทำไง เปิดมาที่เบอร์สิบเก้าครับอ่าครูเต็มครับ ครูพลนี่โอ้โหไม่ธรรมดาครับนี่ ครูพลนี่สุดยอดนะครับเเคย ฟุตซอลก็ได้ฟุตบอลก็ได้ เคยเข้าร่วมการแข่งขันนะครับกีฬาสถาบันการพละศึกษานะครับหลายสมัยเหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับครูพล สกอร์ตอนนี้ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ
เอ้าผมนั้น
ครับสำหรับคู่ต่อไปนะครับโรงพยาบาลวิเศษชัยชาญนะครับจะพบกับนะครับล่าฝัน เอฟ ซี นะครับนี่นะครับถ้ามาแล้วนะครับ ติดต่อนะครับรับนะครับใบส่งรายชื่อได้ที่กองอำนวยการนะครับ ตัดมาที่สนามครับลูกนี้บอลอยู่ที่ ที เอ็น เอ ครับเบอร์สามสิบสอง ไหลมาพี่ต้อม มองบอลอยู่โยนยาวมาลูกนี้จะพ้นยังไงเข้าซองพึ่งสาวตู้จะพ้นโยนยาวมาลูกนี้จะให้เบอร์สามสิบห้าเอาไม่ผ่านผู้เล่นแดนหลังเปิดมาที่พี่ตายทำไงประธานตายมองเพื่อนแล้วดีออกมา เปิดมาที่พี่ตายทำไง ตายไหลมาที่พี่อุ้ม เปิดมาอีกทีหนึ่งไหลมาที่คุพล พลโยนยาวไปอีกทีหนึ่งลูกนี้ อ้าวทางจะให้แต่หน้าผู้เล่นยังไงโอ้โหกองหน้าเบอร์สามสิบห้าครับไม่ผ่าน
กี่โมงเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่ง
ครับกลับมาที่สนามครับอีกทีหนึ่ง ไหลมาที่ทำไงประธานใจไหลมาอีกทีหนึ่งลูกนี้ เปิดออกมาผู้เล่นในกลางไหลมาที่ เบอร์สิบสอง เปิดมาที่ครูบัวทอง บัวทองไหลมาอีกทีหนึ่งไหลมาที่พี่ต้อม เปิดมาที่ครับครับทำไงเบอร์สิบครับผู้เล่นในกลาง บอลอยู่ที่จะต้องเอาไม่ผ่านครับครูบัวทองครูบัวทองดีดออกไปทีนึงแล้วมองเพื่อนแล้วทำไง สกอร์ตอนนี้ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับอ้าว เปิดมาที่คุโกะไหลมาทีนึงอ้อกล้องล่วงกล้องล่วง